สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้จะมาแนะนำการป้องกันแผ่นงานนะครับหรือ Worksheet แต่ในหัวข้อ ทั้ง3หัวข้อเนี่ยผมได้เพิ่มเรื่องของการป้องกันการเปิดไฟล์มาให้ด้วยนะครับ อยากให้เห็นภาพของการป้องกันที่ครบ นะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันข้อมูลภายใน ป้องกันโครงสร้างของแผ่นงานหรือ Worksheet แล้วก็ป้องกันการเปิดไฟล์นะครับเผื่อไฟล์เรามีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะมีรหัสป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดไฟล์ขึ้นมาไฟล์ที่เราทำงานต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับ ขอแนะนำเรื่อง การป้องกันใน แบบแรกก่อนก็คือป้องกันข้อมูลใน แผ่นงานหรือ Worksheet ไม่ให้แก้ ผมมีการคำนวณเกรดคำนวณอะไรให้เรียบร้อยแล้วมีการหายอดรวมจำนวนของเกรดแต่ละเกรดให้เรียบร้อยแล้วว่ามี G กี่คน P กี่คน ไม่อยากให้แก้ครับดูอย่างเดียว วิธีการป้องกันก็ไม่ยากอะไรครับ ก็ไปอยู่ที่ชีตที่เราอยากจะป้องกันห้ามแก้ข้อมูลภายในชีต นะครับไปยังชีตที่เราต้องการป้องกันนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่แท็บ รีวิวครับ ไปแท็บรีวิวครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง protect sheet นะครับเป็นคำสั่งตรงๆเลยครับ protect sheet เขาจะให้เราป้อนรหัสผ่านครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับลองป้อนรหัสเข้าไป ชีวิตจริงทุกท่านตั้งรหัสอะไรก็ได้ที่เดายากหน่อย นะครับแต่ข้อแม้คือต้องจำให้ได้นะครับเพราะถ้าจำไม่ได้ มันจะต้องหาโปรแกรมมาลงและถอดรหัสให้วุ่นวายครับนะครับต้องจำให้ได้นะครับแล้วก็เดายากหน่อย สำหรับบุคคลนอกนะครับเสร็จแล้วก็ตอบโอเค เขาจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งให้ตรงกัน รหัสที่เราป้อนจากนี้นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าตรงกันมันจะมีผลการป้องกันให้เลยครับแต่ว่ามีคนต้องการมาแก้ครับ เห็นไหมฮะจะมาลบ จะมาพิมพ์ทับหมดสิทธิ์ครับ นี่คือหลักการของการป้องกันข้อมูลภายใน Worksheet หรือแผนงาน นะครับ คราวนี้มาดูการป้องกัน แบบที่2ครับป้องกันโครงสร้างของแผนงาน มันป้องกันยังไงอย่างเช่น จากกรณีไฟล์ตัวนี้เรามีชีตอยู่3ชีตมีชีตหนึ่งรายชื่อลูกจ้างมีการโชว์ข้อมูลที่เป็นเงินเดือนของพนักงานซึ่งเป็นข้อมูลเป็นความลับหน่อยไม่อยากให้เห็นครับแต่ก็ลบไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีชีตมีการอ้างอิงข้อมูลเอาไปคำนวณอยู่ลบไม่ได้แต่ก็ไม่ควรจะเห็น นะครับคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรจะเห็นนะครับฉะนั้นเราก็ทำการซ่อนไปครับ คลิกขวาแล้วก็ hide แต่ถ้าเราป้องกันแค่นี้นะครับ ถือว่าป้องกัน ไม่ใช่สูงสุดเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาสามารถไป unhide ได้ครับ เขาก็จะเห็นเลยชีตที่คุณซ่อนอยู่ แล้วเขาก็ปลดการซ่อนได้ด้วยครับ ฉะนั้นการทำแบบนี้ ถือว่าเป็นการป้องกันที่ basic มาก เราต้องการป้องกันไม่ให้เขา unhide ได้ครับ หรือ ป้องกันการลบชีตเราเผลอเขาเกิดเขาเผลอไป delete ชีตเราทิ้ง เผลอไป rename ชื่อชีตทำให้เราสับสน หรือ Copy ชีตเราไปดูไปเก็บที่ไฟล์ใหม่หรืออะไรก็ว่าไป เป้าหมายต่อไปของการป้องกันข้อที่ 2 คือป้องกันโครงสร้างของชีตครับ ไม่ให้เขา copy rename delete ชีตเราได้ unhide ก็ไม่ได้ครับ วิธีการป้องกันทำยังไง ก็จัดโครงสร้างชีตให้ดีก่อน อะไรที่ซ่อนก็ซ่อนไป อะไรที่จัดตำแหน่งดีแล้วก็จัดวางให้ดีนะครับ rename ชื่อให้ถูกต้อง วางโครงสร้างอะไรให้เสร็จแล้ว เมื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ถึงเวลาป้องกันครับ ก็ไปที่แท็บรีวิวที่เดิมครับ รีวิวที่เดิมนะครับ แล้วก็มาที่คำสั่งด้านขวามือครับ ปุ่มอยู่ติดกันเลยครับ ก็คือคำสั่งชื่อว่า protect workbook protect workbook นะครับ ตัวนี้ อยู่ติดกับคำสั่ง protect sheet เราเคยป้องกันกับชีตก่อนหน้าเลยครับ แล้วเราก็เลือก protect workbook เขาก็จะให้เราใส่ password เหมือนเดิมเราอันนี้ตัวอย่างนี้ในวิดีโอนี้ผมขอใช้รหัสเดิมของผมนะครับ แต่ชีวิตจริงเราควรตั้งให้แตกต่างกัน protect sheet รหัสหนึ่ง protect โครงสร้างของชีตและอีกรหัสหนึ่ง เพราะถ้าไม่งั้นเกิดเขาแกะรหัสตัวหนึ่งได้เขาก็จะเข้าได้หมด พยายามให้ต่างกันนะครับ แต่สำคัญคือเราต้องจำให้ได้นะครับ อันนี้ผมขอใช้สำหรับวิดีโอสาธิตก็ขอใช้เป็นตัวเดิม แล้วก็ยืนยันรหัสซ้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้ารหัสตรงกันก็ถือว่าจะมีผลการป้องกันแล้วครับ คราวนี้ป้องกันแล้วจะได้อะไร เราก็มาลองมาคลิกขวาเหมือนเดิมครับที่ชีต สังเกตนะครับคำสั่งที่ทำงานเกี่ยวกับแผ่นชีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลดการซ่อนหรือการซ่อนชีต การ insert delete copy ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวชีตที่เราเคยทำได้ครับ ตัวนี้ก็จะทำไม่ได้แล้วครับ ไม่สามารถเลยแม้กระทั่งจะย้ายชีตจะ delete ชีตทิ้ง จะ rename ชีต จะดูที่ซ่อนอยู่หมดสิทธิ์ครับ นี่คือคอนเซปต์ของการป้องกันโครงสร้างแผ่นงาน หรือว่าป้องกันโครงสร้างของแผ่นชีตนั่นเอง นะครับ นี่คือหลักการครับทีนี้เวลาแก้ไขอยากจะแก้ล่ะ อยากจะปลดล่ะก็ต้องเป็นคนที่รู้รหัสครับ ก็ต้องมาคลิกที่ Protect Workbook แล้วก็มันจะถาม password Protect Sheet ก็เหมือนกันครับ ถ้าชีตที่คุณเคยป้องกันไม่ให้แก้ก็คือชีตเกรด ตรงนี้ เขาก็ต้องเจอคำสั่ง unprotect sheet มันก็จะถาม password เหมือนกันครับ ถ้าไม่รู้ก็ปลดไม่ได้ครับ ฉะนั้นการป้องกันชีตจะมีผลแต่ละชีตไป แต่การป้องกันโครงสร้างเนี่ยมีผลทุกชีต นี่คือหลักการของการป้องกัน 2 การป้องกันแรกนะครับ มาดูการป้องกันสุดท้ายครับ ป้องกันการเปิดไฟล์ครับ วิธีการนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ผมเป็นไฟล์เก่านะฮะ สังเกตว่าทุกครั้งผมจะแนะนำให้ convert แต่อันนี้ไม่ต้อง เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการใช้ฟีเจอร์ใหม่ ผมต้องการแค่การป้องกันธรรมดา ใช้ไฟล์เก่าก็ได้ครับนะครับวิธีป้องกันการเปิดไฟล์ก็มาที่ไฟล์ Info Protect Workbook แล้วก็เลือกคำสั่งชื่อว่า Encrypt with Password นะครับ Encrypt with Password คลิกเข้าไปที่คำสั่งนี้นะครับ มันก็จะให้เราใส่รหัสคล้ายๆกันเลยกับที่เรา Protect Sheet Protect Workbook รหัสก็ควรจะต่างกันนะครับ ยืนยันซ้ำอีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ แล้วก็ continue นะครับ เซฟแล้วแล้วก็ปิดไฟล์ไปครับ คราวนี้ลองทดสอบเปิดมาใหม่ครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ฟังก์ชันของผมที่เดิมนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา มันจะถาม password ครับ ถ้าไม่รู้ password มั่วๆไป ยังไงมันก็จะไม่ยอมให้เข้ามาครับนะครับ แต่ถ้าคุณป้อนถูกก็จะเข้ามาสู่การเปิดไฟล์ได้ครับโอเคไหมครับ นี่คือหลักการของการเข้าไปจัดการตัวนี้ คราวนี้ขอพูดเอาไว้เผื่อไว้นะครับ ถ้ากรณีเวลาคุณใช้ไฟล์เก่าและคุณตั้งรหัสผ่าน จากการเปิดไฟล์นะครับ มันอาจจะเกิดเป็น dialog ถามขึ้นมานะฮะ ว่าคุณต้องการแปลงไฟล์ให้กลายเป็นไฟล์ใหม่ไหม มันจะถาม yes กับ no ถ้าคุณอยากแปลงไฟล์เป็นไฟล์ใหม่คุณก็ตอบ yes แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่คุณอยากใช้เป็นไฟล์เก่าเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ต้องแปลงก็ตอบ no ไป อันนี้พูดเผื่อไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องของใครเจอ dialog ถามขึ้นมานะครับ คราวนี้มาดูวิธีการปลดตะกี้ผมแนะนำวิธีการปลด Protect Sheet วิธีการปลด Protect Sheet กับ Protect Workbook ไปแล้วนะครับ ก็คือไปที่ Review แล้วก็เลือก Unprotect กับชีตที่คุณเคยป้องกัน แล้วก็ถ้าเราต้องการปลดล็อกการ Protect Workbook ก็คลิกคำว่าที่ Protect Workbook นะครับ มันก็จะต้องกรอก Password ถ้าคุณต้องการปลด รหัสการเปิดไฟล์นะครับ ก็ไปที่แท็บไฟล์ครับ เหมือนกับที่เราไปตั้งเลยครับ แล้วก็ไปที่ Info ไปที่ Protect Workbook แล้วก็ไปที่คำสั่งที่คุณตั้งตะกี้ครับ Encrypt with Password ฉะนั้นคนที่จะเข้ามาได้ก็คือคนที่ต้องเปิดไฟล์เข้ามาก่อน เข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ Encrypt with Password แล้วก็ลบรหัสที่คุณตั้งไว้ออก แล้วก็โอเค แล้วก็ทำการเซฟ แล้วครั้งนี้คุณลองทดสอบเปิดใหม่ครับ ครั้งต่อไปมันก็จะไม่ถามละเพราะเราปลด password การเปิดแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะจบเรื่องของการป้องกันทั้ง 3 ส่วนนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม